สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาตะลุยกินที่งาน CK EXPO
นี่นะครับ CK EXPO ปลวกแดงนะครับนี่ ไปวันนี้ให้ตัวเล็กพาเดินตะลุยกินกันบ้างดีกว่า ไปดูซิมีอะไรน่ากินกันบ้าง กินอะไรครับอันนี้
อะไรก็ไม่รู้
ได้จ้า อันนี้ของพี่
เอาอะไรดีเอาเบคอนเนาะ ไม่ต้องปิดนะคะ ไม่ต้องปิด
อ๋อใกล้ๆเลยค่ะ
ร้านนี้นะคะร้านนี้
ร้านนี้ร้าน ได้ที่ค่ะ
นี่อ๋อนี่เจอแล้วครับผม
เอาที่เลยครับ
นะคะ อันใหญ่มากจะกินยังไงหมดเนี่ย
ไหนลองกินดิ
จะกินยังไงอ่ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย แบบว่ามันได้ความหวานด้วย
เหรอ ว้าว
ช่อง TikTok ครับ
ช่อง Jom&Jeab ครับ <laughs>
นี่เลย
เห็นยังเห็นช่อง Jom&Jeab ยัง ไหนดูดิ
พี่มี YouTube ด้วย
<laughs>
เฮ้ยดูดิเราต้องดูมาดู
ไหนดูดิเจอยังเจอยัง ติดตามด้วยนะเด็กน้อย
ครับครับผมติดตามแน่นอนครับพี่ ครับ กดที่
<laughs>
เฮ้ ผลไม้พอ
หมอนใหญ่ ผู้โชคดีมารับรางวัลไปนะครับ รางวัลอยู่ในศาลาทั้งหมดนะครับรางวัลอยู่ในศาลาทั้งหมดแล้ว
ถังหูลู่นะคะวันนี้เราจะมากินถังหูลู่
เรียนเชิญท่านผู้โชคดี เรียนเชิญผู้โชคดีมารับรางวัล
เอากี่ไม้
เอาสองไม้
ไปนะครับเรียนเชิญผู้โชคดีมารับรางวัล
3 ไม้ร้อย
3 ไม้ร้อย
เอา 3 ไม้
รางวัลละ20 บาทนะครับ
เอาสตรอเบอรี่
รางวัลของท่านนะครับ
กับอะไรอีก
เงินของท่านนำไปช่วยเหลือสมาคมผู้พิการ
ก็มี 3ไม้ก็3 รสเลยรวมเลยครับ
ทางระยองด้วยนะครับ
แล้วก็อันนี้จ้ะ
ได้บุญด้วยได้กุศลด้วยนะครับมาร่วมกันทำบุญทำกุศลกันนะครับ ตักไข่ปลาพาโชคนะครับ
ถังหูลู่ขนมเด็กน้อย
เด็กน้อยร้อนมากเลย
ถูกโฉลกแล้วได้รางวัลกลับไป ขึ้นรางวัลด้านหน้าก็ว่างอยู่นะครับใส่ไว้ในลูกข่ายทั้งหมดนะครับท่านก็นำรางวัลมาขึ้น ที่จุดที่แจกรางวัลได้เลยนะครับจะมีรางวัลอยู่ทุกรางวัล จะมีรางวัลอยู่ทุกๆรางวัลในหน้าที่นี้นะครับรางวัลละ20 บาทรางวัลละ20 บาทนะครับ
อร่อยมาก
เดินตรงเข้ามาเลยมาร่วมลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันนะครับ
แบบว่า กรุบกรอบกรอบ
มีรางวัลมากมายหลายอย่างด้วยกันนะครับรางวัล เยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้ใส่ไว้ในสระน้ำนะครับ เดินตรงเข้ามาเลยนะครับเดินตรงเข้ามาเลย มาร่วมลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันนะครับ
เอาตาลอกแรกทำไม
ครับมีรางวัลมากมายนะครับมีรางวัลเยอะมากมายนะครับที่ได้ใส่ในสระน้ำนะครับเดินตรงเข้ามาเลยนะครับน้อง
อืม
เดินตรงเข้ามาเลยครับรางวัลละ20 บาทนะครับ มารอลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันได้เลยนะครับรางวัล20 บาทนะครับรางวัล20 บาท ในทุกรางวัลจะมีรางวัลอยู่ในลูกไข่ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ
อร่อยไหม
กรอบมาก
ในทุกรางวัลจะมีรางวัลอยู่ในลูกไข่ทั้งหมดนะครับ เรียนเชิญท่านผู้โชคดีนะครับมาขึ้นรางวัลกันได้เลยครับมา ลุ้นรางวัลกันนะครับรางวัลละ20 บาท รางวัลละ20 บาทเดินตรงเข้ามาเลยครับเดินตรงเข้ามาเลย ได้รับรางวัลไปแล้วรางวัลละหนึ่ง เรียนเชิญครับสองมือจับกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามานะครับมาลุ้นรางวัลกันนะครับ รางวัลละ20 บาทท่านสามารถเป็นเจ้าของรางวัลได้ ในนาทีนี้ทุก
ว้าว น่าอร่อยมากๆเลย
ใช่
ถ่ายไปด้วย
เติมลิป
ไหนอะอะไร โอ้โห กินยังไม่เสร็จเลยเติมรีบไปแล้ว
เราต้องเป๊ะตลอดเราต้องสวย
<laughs>
ปากต้องแดง
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เด็กน้อย หาอะไร
หาโบ
เชิญพ่อแม่พี่น้องครับเชิญเลยครับ มาพาโชคการกุศล ร่วมกันสมาคม
ของเล่นเด็กน้อยเหรอ
ผู้พิการจังหวัดระยองครับ
ใช่ไหมเอา
ขอเรียน เอาขันมาด้วยนะครับเอาตักไข่ เอาไปใส่ไข่
แล้วติด
อ่า
เชิญนะครับเชิญเลยครับ
ฮะ
ตักไข่ปลาพาโชคการ
ให้หน่อย
ติดเหรอ
กุศล ขอร่วมทำบุญนะครับ20 บาทเลยครับเชิญครับ
ไปกัน
เอามาหนึ่ง จ้ะ
อันนี้จ้ะ
จังหวัดระยองครับ เชิญเลยนะ
อ้ำหน่อยอ้ำ
ขอเรียนเชิญครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านพ่อแม่พี่น้องขอเชิญนะ เชิญเลยครับ20 บาทเลยครับเชิญครับ เรามาร่วมกันครับทำบุญทำกุศลครับ เชิญนะเชิญเลย
ขอให้ลองใหม่อีกทีหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหมนั่งเลยจ้านั่งเลยครับผม
นี่เดี๋ยวหนูสอนนี่ลองใหม่อีกทีนึงเดี๋ยวหนูสอน
จัมโบ้นะครับรอก่อนนะใจเย็น
เอาช่องไหน
อ่ะโอเคจ้ะ
จัมโบ้ใจเย็น
เอาช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
เล่นได้ลองได้นะ
ใจเย็นครับ
อันนี้ไหมสีเหลืองไหม
อ่ะเลขแรกครับตัวมาครับเป็นหมายเลขเอาไว้พี่
ลูกก็ตัวเลย
เอาดิเอา
แต่เราพี่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่จัมโบ้เลยจ้า4ใบ50
สีเหลือง เอา
10ใบ 100บาทฮะนั่งกี่บาทกี่เบอร์ครับไปถึงไม่ได้ช้าไม่ต้องกลัวครับ
แตกหมดเลยว่ะ แตก
ตุ๊กตาสวยๆฮะพี่โนพวกโนเลือกหมด
ฮะ
แรกหนึ่งดอก
ครับเคาน์เตอร์ก็มีให้ข้าวสารที่1กระสอบฮะ
เอาเธอไปปลา
ต่อไปฮะตามด้วยหมายเลข19
<laughs>
19ฮะ19คือ19รอพี่ใหญ่รอแป๊บเดียวรอแป๊บ รอแป๊บเดียว19เสร็จสับไปต่อให้กับหมายเลขตัวต่อไปฮะตามด้วยหมายเลข9ตัวฮะตัวเดียวเลข9
นี่
เลข9
นี่สองดอกด้วย
รอเลยจ้าหมายเลข 19 ครับ นะดูท่าน12นี้ใช่ไหมตรวจสอบครับผมฮะ ตรวจสอบใช่ไหมใช่เลย
เราได้ตุ๊กตาด้วย
12ฮะหมายเลข
<laughs>
19เลข9ที่12ฮะแน่นอนนะเอาจริงด้วยนะ
เด็กน้อยได้ตุ๊กตากลับบ้านด้วย
ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวปลาเล่นๆไม่ได้แบบว่าจริงจังนะเนี่ย
<laughs>
เล่นๆน่ะ